สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาอีกเช่นเคยกับช่อง charliekfc19 วันนี้ผมจะมาเล่น Blox Fruits นะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งลงคลิปใหม่เองอย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับ คลิปนี้ด้วยนะครับไปดูกันเยอะๆ เฮ้ยแป๊บนึงนะครับทุกคน <laughs> วาร์ปเลยขี้เกียจนั่งเรือแล้ว มาแล้ว อาคมคาตาคุริเหมือนกันเลย นูบก็เหมือนกันแต่ว่าของเราจะแบบว่าแบบเท่กว่าไง ฮะของเขาเป็น V4 เราเป็น V3 เหรอหรือ V2 ต้องทำ V4 หรือว่า V3 ก่อนก็ลืมแล้ว ขอโทษนะครับ ถ้าผมจะขายไอดีไก่ตันนี้แค่99 บาททุกคนคิดว่าคุ้มไหมสมมุติถ้าผมขายอ่ะ มังกรถาวรแค่ผลเดียวมีผลถาวรแค่ผลเดียวผลเดียวก็คือผลมังกรนั่นนี้เนี่ยแหละ ใช่แถม mastery ครบดาบครบแต่ปืนไม่มีมาส เนี่ยพวกเนี้ยผมมีหมดเลย แต่ว่ามีหมวกนักบินด้วยนะผลมีแค่นี้ถ้าทุกคนอยากได้ผลแดงเอาไปเทรดเอง นี่สีมังกรไม่มีเลยต้องไปเก็บเบอร์รี่ ที่เก็บเบอร์รี่แต่ฮาคิมี2สีเลยอ่ะทุกคน สีเขียวกับสีเรนโบว์ เฮ้ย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  โอ้ บัดดี บัก ผมเคยเปิดกล่องของขวัญได้ผลเยติด้วยนะ แต่ผมเอาไปเทรดแล้ว เยติไม่คุ้มเลยแค่5 ล้าน ผลเสือ5 ล้าน เขาแลกกับผลแมมมอสแล้วก็ผลเสือด้วยอย่างคุ้มแต่ผมอะกินไปแล้ว กินเหลือผลแค่เนี้ย แต่ผมมีโบนอยู่นะ นี่ดราก้อน ก้อนฮาร์ดเหรอ หรือดราก้อนอะไรสักอย่างอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเขามีปืนมังกร แล้วก็หอกมังกรด้วย เฮ้ย What do you want? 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 ไม่มันมีคน PVP แล้ว <laughs> ตาย บินหนี นู่นอยู่นู่น <laughs> เสียงก็เกิน เฮ้ย โคลอสเซียม โคลอสเซียมผม ปลดล็อกตรงนี้แล้ว โอ้ย อยากตีบอสแอดมินน่ะ กลับดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยผู้ติดตามผมมี 15 คนแล้ว บ๊ายบาย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด ไลค์ด้วยนะ บาย